สบายดีสบายดียามเช้าๆพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักทั้งหลายของครอบครัวสาวภูไทนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อ่าพากันมาอนามัย อ่า ใบมะม่วงนี่พี่น้องที่ลงมา อืม กวด <coughs> ไม่ยัง แม่ ผู้ใดมาต่อยห้างหมดสมอยู่หันจ้ะ ห้างหมดสมและอันนั้นนะ และถ้าเจ้าสิขึ้นกินเนี่ยหมกม่วงปีหน้านี่แหละมัน สิขึ้นยากได้ป่ะเนี่ย อันนั้นไม่เดินเดินอันนั้นให้นั่งใหญ่ พี่น้องเอ้ย ลูกมาเหยาะไว้ในนี่แล้วก็กวดแถวนั้นออกมาแล้วน้องเนาะแม่สิไปจูดที่นี่ให้ก่อน เออเพิ่นก็ เห็ดลายลายกองไว้พี่น้องเอ้ย ใบมีแต่ใบอันนี้ค่ะ ลงมาโอ้ยหกเบิด อ้อจูดขี้เนี่ยก่อนพี่น้อง ไม้นั่นนะเอาไปไว้อยู่แจ้ต้นลงไม้แม่พุ่นเนาะ สามสี่มือคอยกวดเธอหนึ่งบ่ไว้น้ำใบใหม่นี่เลยพี่น้องเอ้ย ก็แม่นางใหญ่ก็ยัง ยังคิดว่า ลูกอายุพอซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมีความรับผิดชอบมีความ อ่า เป็นโตของตัวเองแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแล อ่าเฮือนซานบ้านซองได้ซ้ำนี้แม่นางใหญ่ก็ถือว่า โชคดีเลยนะพี่น้องเอ้ย อยากให้งามก็ต้องเฮ็ดอ่า ต้องเฮ็ดด้วยตัวเองนะพี่น้องเนาะ สามสี่แม่ลูกแง่กันอยู่คนละบอนคนละทีเลยพี่น้องเอ้ย ก็ ยังยังดีที่ว่าลูกมีความรับผิดชอบแน่น้อยหนึ่ง ถามว่าเต็มร้อยบ่ ในความคิดของแม่นางใหญ่ถ้าเสียบใส่ อ่า หลายๆคน ก็ถือว่า ลูกแม่นางใหญ่กับ แม่นางใหญ่ว่าพอสมควรเลยพี่น้อง ให้กระเต็กแล้วเบิ่งในกว่ายังอนามัยอยู่ตู้ผัดไปแต่เช้าก็ดอ
พวกเราไปทันค้างเลยแม่
ให้มันอันนั้นก่อนลูก เสียงไห้เสียงห้องสนั่นหวั่นไหวอยู่คันมันอยู่คนเดียวแล้วมีดอิมซิม
แม่มาละสับอ๋อยอยู่บ้าน
น้ำล้างรถแม่เมื่อวานเนี่ยเนี่ย มันหลกกงกับเพื่อนของนางหน่อยก็รอนางหน่อยเป็นต้นไม้ยังบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็ซ้ำนี่แหละ ได้นั่ง ได้ห่มคือต้นไม้นางใหญ่นี่ก็โย ปลาลำไยปีนี้ก็เป็นหลายได้พี่น้องเอ้ย โอ้
เบ้ผัดเจี๊ยบเลยดิผัด
โอ้ตามมันออกเลยมัน เอาบ่ได้จงมายังมันไว้
ทางขึ้นทางเดียวก็คืออันนั้นเลย
ฮะ
ทางขึ้นขึ้นอันกงมาสุปู
ตั้งไหน
มองเมตัด
เอ้าแค่ฉันบ่ หกอยู่ ฉันโมตัดก็เป็นตั้งแต่เหงาที่ได้ขึ้นไป
แม่น
ตัดออก รัตนาดอกละหมักขึ้นนะคะ
มักปีน
อืม มันเป็นแฟนแม่มากสบายจ้า
ฮะ เต็มก๊กเลย ก็คือว่าจะอย่าอย่าอันนั้นตัวนี้อ้อ
โอ้ไฟสิวาสาร แม่มามันเป็นแฟนมันหูในตางามนะลูก ก็ก็
หมดเลย
โอ้ที่นี่ก็มีหมดส่งเลยอะ
อ่าน่ะน่ะน่ะ ห้างหมดได้ฮะน่ะ
ใช้ ไป
แปลนละเด้เบิร์หนึ่ง
ฮะ
แปลนละเด้ว่ะ
โอ้แป้นเอ้ยแนวไหนมันแป้นใช่ตัวเอง ก็มันจูดภายในแล้วสองสามมือลูกมาจูดอีก
แม่นบ่นั่นน่ะ มันกำลังเป็นสี
หลังจากที่ พากันอนามัยกับ เอื้อนางใหญ่แล้วเนาะแม่ก็สิ มาหาซื้อ ผ้าปิดปากปิด ดังพี่น้องเอ้ย สิลุยงานต่ออีกมื้อนี้เนาะ แต่ว่าอยู่ในตลาดบางที่ก็อาจจะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ บางที่ก็ถ้าถือเครื่องบ่ลุงตุงติงก็ สิบ่ได้ถ่ายมีแต่เมื่อรีวิวเครื่อง อยู่ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะฮอดตลาดแล้วสิลงก่อนพี่น้อง ฮอดตลาดแล้ว งัดปากอัดดังก่อน คือสิแถวนี้แหละ มาฮอดเฮือนฮอดซานเนี่ยพี่น้องเอ้ยแม่นางใหญ่ก็สิเอา เอาเครื่องที่จะไปลุยแดดลุยฝนลุยขี้ตมลุยฝุ่น ตัวนี้สิซื้อเมื่อให้โชเฟอร์รถ เพราะว่าเขาเจ้า อ่าลุยลุยขี้ฝุ่นกว่าแม่นางใหญ่อีก มันสิเป็นทำนองนี่แหละอ้าแพงกะดอเฮ้ยอันนี้หั่นเฮ้ย ห้าสิบพัน
แห้งเออแม่เฮ้ยเฮ้ย
แม่นางใหญ่สิลองใส่เบิ่งก่อน
อืม
ทำนองนี้นะพี่น้อง นี่ตัวนี้สิให้โชเฟอร์รถเพิ่น มันมีของระบายอากาศพอนี่ ซื้อมาสองอัน หัวหยองหัวหยอง โชเฟอร์สองคน คำมาแล้วให้เขาซักมันจังจังสิบ่ได้เปลืองเงินหลายเทื่อ
แม่จ้าน้องกัน ยันแต่แต่ตื่นโอ้ย
ความ ความขี้เหนียวของแม่นางใหญ่ นี่ของแม่นางใหญ่เองตัวนี้ เพราะว่าเราสิลุย ลุยแดดก็ รักษา หนังหน้าก่อนหน่อยหนึ่ง
อ่ะยันนายแบบ
อืมเดี๋ยวทำนองนี้นะ อืม สิเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ มันสิกวมเอาเบิดเลย นี่เด้
น่าจะพูดไปเถอะ
ทำนองนี้ อ่า มันมันสิมีของติดเด้ อืม นี่คือการรักษา รักษาหน้า
อืม
<coughs> นี่คือการรักษาท้อง สิเป็นผู้เฒ่านะพี่น้องสิคล้ายๆกิน เอามือกินกับข้าว เอาเวลาเราอยากเราลางเทื่อเราเฮ็ดกินยังบ่ทันเด้ สิกินตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อส่ำนี้แหละ
เอาตัว เอาตัวนึงนั่นน่ะแสบนะ
ฮะตัวใดแซ่บ
ตัวนึงของเวทมันแสบตัวหนึ่ง
ตัวมันมีอีกบ่คือเด่นคือเห็นแต่ว่าแนวนี้ได้เฮ้ย
อืม
เอ้า
มันจะแค่หางสมองมันจะสั่ง
เออสั่นบ่เฮ้ย
เออตัวนั้นแสบกว่าตัวนี้พอใช่ไหม
เออบ่เคยกินเฮ้ยเอ้ย เปลี่ยนจากสบู่นกแก้วเพราะว่าเราออกแดดหลาย สิลองใช้สบู่นี่เบิ่ง ปกติแล้วหนังหน้านี่เจอแต่สบู่นกแก้วพี่น้อง ของดับกลิ่นยามายามัดผม เท่านี้แหละ ที่แม่นางใหญ่ซื้อ โอ๊ย ตัวนี้ก็ซื้อเมื่อให้เขา เขาขับรถหาขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น อืม
แม่ฮัลโหล
อืม ขี้ฝุ่น ใส่ อ่าตอนนี้แหละ
ไอ้หมอนแล้วคุณบ่ายเลยมันแพง
ค่าเมื่อจังแวะซื้อของกินแล้วก็เมื่อเลยคันสิซื้อมาผัดย้านเพิ่นป้าตายก่อน นะ
ปากกระด้างมันแดดอันนี้มันเจ๊เลย
แม่นแหละแม่นแหละ อ่ะถ้าเมื่อเจอกันอยู่เฮือนยาอีกพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้โจ้เท่านี้ บ๊ายบาย